4 สาเหตุที่ทำให้ร่องน้ำหมากลึกค่ะ ผู้หญิงเราเนี่ยพอร่องน้ำหมากลึกมันส่งผลให้ดูหน้าแก่ แต่คุณรู้ไหมคะว่าสาเหตุหลักๆ เลยมาจากอะไรบ้างหนึ่งเลยค่ะ เกิดจากโครงสร้างกระดูกบนใบหน้าของเรานะคะ เกิดการยุบตัวลงสลายตัวลงนะคะ บริเวณตรงช่วงร่องแก้มร่องน้ำหมากเนี่ยเกิดการยุบตัวลง2เลยค่ะ เกิดจากความหย่อนคล้อยของอายุผิวที่เยอะมากขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อที่ยึดติดอยู่บนกระดูกเนี่ยมันไม่แข็งแรงเหมือนแต่ก่อน แล้วมันไม่ได้ยึดติดเหมือนแต่ก่อน มันก็เลยเกิดการทิ้งตัวดิ่งตัวห้อยลงมานะคะ ส่งผลให้ร่องแก้มร่องน้ำหมากเนี่ยดูลึกมากขึ้นนะคะ แล้วก็ 3 เลยนะคะ เกิดจากชั้นไขมันเกิดการยุบตัวลงค่ะ ตอนที่เราเป็นเด็กสาวนะคะ ชั้นไขมันมีความหนาแน่นมากๆเลย แต่พออายุที่เยอะมากขึ้นนะคะ ชั้นไขมันเกิดการแฟบตัวแฟบตัวส่งผลให้ร่องน้ำหมากลึกแบบชัดเจน และข้อที่ 4 เลยนะคะ น้ำเหลืองคั่งบนใบหน้าค่ะ ก็คือน้ำเหลืองเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับซากเซลล์ต่างๆ ที่มันเสื่อมสภาพและมันก็จะถูกลำเลียงไปที่ต่อมน้ำเหลือง ถ้าต่อมน้ำเหลืองนะคะ เขาไม่สามารถที่ทำงานได้ตามปกติเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำเหลืองเนี่ยคั่งบริเวณนั้น และบอกเลยว่าน้ำเหลืองเนี่ยไม่สามารถขับเคลื่อนด้วยตัวเอง ต้องอาศัยแรงของเลือดก็คือแรงสูบฉีดของเลือด ถ้าท่านไหนดื่มน้ำน้อยมากเกินไป เลือดสูบฉีดไม่ดี ก็ส่งผลให้น้ำเหลืองเกิดการคลั่งได้ ฉะนั้นนะคะทันมีเทคนิคดีๆ ที่จะมาบอกเพื่อนๆวิธีการแก้ปัญหาร่องน้ำหมากกันนะคะ เดี๋ยวติดตามกันที่คลิปหน้าค่ะ อยากรู้เคล็ดลับวิธีการนวดหน้าให้สวย ไม่ว่าจะเป็นนวดหน้าตัวเอง หรือจะทำไปเป็นอาชีพไปรับนวดหน้า ก็สามารถสร้างรายรับได้มาเรียนที่ธัญนีได้เลยค่ะ พิมพ์คำว่าสนใจนะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราส่งรายละเอียดให้ค่ะธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ